สวัสดีครับด้วย อืมกินข้าวเช้าครับ บอกเพื่อนสิลูก
เรือกับ เรือกับกับ
กิน วันนี้กินกับอะไร
กับ กินกับหมูกระกับ
อืม
สาว
กินเม็ดข้าวด้วย ไม่ใช่เอาไปขึ้นแต่ไปแต่ป่า นี่ไง ข้าว เป็นก้อนอยู่นะเออ กินข้าวเหนียวกับ ปลาดุกย่างครับ
เป็นไปอยู่กามกับ
อืม อร่อยไหม
อืม
อืม ถูกใจถ้าว่าได้กิน
มันได้
อย่าไปยุ่งมันแพนด้า น้องกินเลย
มันเป็นได้
รีบกินรีบอาบน้ำ
มาม่า
เรายังไม่หมดนะครับเคี้ยวให้ละเอียด เคี้ยวให้ละเอียดก่อนกลืนนะ
เออ มันมันจะเอง เรื่องแบบนั้น ต้องส่งกับ
พอแล้วอย่าไปกดอีก
สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีมื้อวันเช้า วันที่ วันที่เท่าไหร่วะ วันที่สิบห้าวันอาทิตย์อะค่ะ มื้อนี้น้องอิงกับแม่หนุ่ยก็อยู่ในของอีโตค่ะพี่น้อง มื้อนี้ สองแม่ลูกกะสิโก้ยไข่คือเก่าเลยเด้อค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งแม่หนุ่ยโก้ยก่อนเด้อ
นี่คือไข่มันพี่น้อง นี่คือไข่อีโตง มื้อนี้นี่สิจับอีโตง แซ่ช่องฟิตแล้วเด้อค่ะ สิแซ่ไว้ให้ผู้ที่เพิ่นสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงอีโตงนะคะแล้วก็สิทำการเพาะพันธุ์อีกรอบนึงค่ะระยะเวลาในการเพาะมันก็บ่โดนเนาะค่ะมันอาจสิมาใหญ่ตอนปีใหม่เลยก็ได้ตุลาพฤศจิกาธันวา นะคะพอดีเลยกำหนดการไว้แล้วจะเป็นแท่งๆนี่คือไข่มันเด้อค่ะเห็นบ่ มันโผล่ขึ้นมา เป็นตะเบิงเนาะ
นี่คือไข่ที่เฮาโกยได้เด้อค่ะ นั่นค่ะ ที่มันเป็นตุ่มๆคือไข่มันเด้อค่ะสอดๆอยู่นะคะอีโตงเต็มเลยค่ะ ถ้ายกใบใหม่ขึ้นจะร้ายกว่านี้เด้อค่ะพี่น้อง
อ้าวพี่น้องต่อยอดลงใหม่ค่ะ จัดไปเลยค่ะหนึ่งกิโล ไข่นี่คือไข่ที่เฮาเก็บได้จากการเลี้ยงอีโตงของเฮาเองเด้อค่ะ นั่นนี่กะเอาไข่มาเลี้ยงข้างล่างนี่คือแกบดำเด้อค่ะ ข้างล่างนี่คือแกบดำแกบดำก็บ่ค่อยหลายปานใดดอก แล้วก็เอาไข่มาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง แล้วก็นี่จะปิดด้วยขุยมะพร้าวอีกทีนึงนะคะ ถ้าหดน้ำขุยบักพร้าวบ่ให้มันมีความความแห้งให้มันชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าบ่ให้มันเปียกนะคะ ครั้งนี้นี่จะลงเป็นหนึ่งกิโลนะคะ แล้วก็สิเก็บไข่อีกรอบเดียวเป็นรอบสุดท้าย เพราะว่าอีโตงหนุ่ยมันหนุ่ยให้มันกินแน่นอนแม่พี่น้อง กินอาหารไก่ไข่จากคำแนะนำของพี่สาวคนหนึ่งนะคะ มันไข่ออกหลายแห้งอีหลีพี่น้อง ไข่ออกหลายแห้งอีหลี
เก็บไว้
ถ้าเพาะกันต่อๆไปนะคะ ก็ตอนนี้ก็ กำลังบรรจุไข่แล้วก็นุ้ยเตรียมสถานที่ไว้สำหรับการ เขาเอ่ยนี่ยังเกาะฝักไข่อยู่ทางผลนะคะอบไข่อยู่ทางผลแล้วคอกนี่นุ้ยจะเอาออกไปข้างนอก เพราะว่ามันเบิดฝนแล้วนะคะออกไปข้างนอกแล้วก็จะ ทำการเลี้ยงรุ่นต่อไปและรุ่นต่อไปคือการขายตัวอย่างชัดเจนนะคะพี่น้องรอบนี้โตมันเหลือน้อยเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่เราทำการเลี้ยงกับบ่มีประสบการณ์ลองผิดลองถูกไปเรื่อยค่ะตอนนี้ได้ไข่มาแล้ว เริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่น้องมันบ่แม่นว่ามันล้มเหลวนี่หนุ่ยถือว่าประสบความสำเร็จในการเก็บไข่มันได้บ่ต้องไปซื้อไข่กิโลละหมื่นแล้วนะคะแต่ตอนนี้เขาก็ว่าไข่มันราคาลงแล้วค่ะพี่น้องไข่ราคาลงแล้วแต่จุดประสงค์หลักของหนุ่ยบ่แม่นการขายไข่เด้อค่ะจุดประสงค์หลักของหนุ่ยคือการขายตัวตั๊กแตน นะคะรอลุ้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ เรียบร้อยค่ะเอา ขุยมะพร้าวปิดข้างบนเรียบร้อยนะคะความชื้นของขุยมะพร้าวถือว่าโอเคผ่านนะคะต่อไปก็คือจะเป็นการอบการฟักไข่นะคะโดยการฟ้ามาปิดแล้วก็ตากแดดไว้ค่ะพี่น้องจักประมาณสองมื้อสามมื้อเขาก็มาเปิดเทื่อนึงว่าขุยมะพร้าวเขาแห้งบ่ถ้ามันยังไม่ฟักแล้วขุยมะพร้าวมันแห้งก็ให้ฉีดพ่นน้ำให้ขุยมะพร้าวเฮามีความชุ่มชื้นเด้อค่ะ ลมหนาวพี่น้องลมหนาว มุ้งขาวๆนั่นคือคอกอีโตงเด้อค่ะ คอกอภิบาลอีโตงตัวเล็กนะคะ อบไว้อยู่นั่นนะคะ กินอีกแล้วพี่น้องพ่อใหญ่อันนี้ไหม
เค็ม เค็ม
อีหยังเค็ม
เค็ม น้ำมัน
มันคืออะไรเนี่ย รู้ไหมว่าคืออะไร
อืม อืม น้ำปลาเค็ม
น้ำปลาน้ำปลามันก็เค็มสิ กินข้าวปุ้นกับน้ำปลา อะไรลองกินสิอร่อยแค่ไหน ยีบหมูใจเลยพี่น้อง เอาเอา แซ่บไหม แซ่บมากพูดด้วย เล่นแล้วพี่น้องเล่นแล้วได้เล่นไหมเนี่ย เล่นหรือกิน อืม อืมหมมใจ โอ้เห็นแต่หัว เยี่ยมไหม ของหวานก็ไว้ไปเก็บแก้วมังกรมากินแก้วมังกรแดงแล้วน่ะ อืม ไม่มีอะไร ไปหรอคะไปเก็บแก้วมังกรหรอเพิ่น น้องข่าวกับบอไซ นี่คือขนมหวานของเราเด้อค่ะพี่น้อง ย่างเขาไปไกลๆตีล่ะ เด็ดไก่บ้านไหนมาสิเด็ดได้ ย่างเขาไปอีก เสียนคือก็เผือกเด้อค่ะ เผือกหลายคือกันในนี่นี่ มาถ้ามึงแล้วเสียออกมาได้บ่ โอ้เราดึง ออกไม่ได้แล้วอะ <laughs> ออกไม่ได้ก็ออกมาเดี๋ยวไปเก็บให้มามานี่มา มากินข้าวให้เสร็จก่อนแล้วค่อยกิน โอเคไหม รังตัวนี้ก็คือรังที่เฮา อบไข่ด้วยค่ะพี่น้อง เปิดฝา นี่ค่ะ อบไว้จังสิ อบไว้แบบนี้จนกว่าเขาจะฟักนะคะ เดี๋ยวสังเกตมึงกะอีกไม่นานก็ฟักแล้วค่ะมันค่ะ ไม่หมดเข้ามา ไป คือว่าเฮากะได้เรียนรู้ไปนำเนาะ ได้ประสบการณ์ในการเรียนรู้ไป ปิดไว้ มันมาไข่ใส่ผ้าเขียวพี่น้อง มันก็ยังเข้าคูอยู่คือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง นี่ ยังเข้าคูตัวนี้คืออาหารไก่ไข่เด้อค่ะ ขี้ใส่พื้นอีกโอ้ยเหี่ยวโอ้ยยังเกาะไข่ใส่พื้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ไข่ใส่พื้นอีกแล้ว อีโตงนะคะอีโตงบางตาลงแน่เด้อค่ะอีโตงเนี่ยมันเป็นตัวสีเขียวๆเลยตัวผู้พี่น้อง ส่วนตัวเมียเขาก็เป็นตัวสีเทาๆกะบ่เข้าใจคือกันตอบคำถามนี้บ่ได้เด้อค่ะ นี่คือไข่ที่เขาไข่ใส่ผืนไว้เด้อค่ะหนึ่งมาเก็บขึ้น ไข่เขาจะเป็นอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่อยากเห็น คลิปนี้ก็สิจบลงในคอกอีโต้งนี่แหละค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ ชีวิตบ่สิ้นก็ดิ้นต่อไปพี่น้อง จั่งใดมันก็ต้องดิ้นรนเฮ็ดเนาะค่ะ ถ้าเฮาบ่ดิ้นนั่นก็แสดงว่าเฮาตายแล้วพี่น้องเอ้ย ไปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยค่ะ ถ้าจั่งใดก็พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ